สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World Alive กันอีกครั้งนะผมเย้ วู้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็กลับมากันอีกครั้งนะผมหลังจากที่ห่างหายหน้าตากันไปเนิ่นนานเลยนะผมก็ถามว่าเล่นอยู่ไหมเล่นนะแต่ไม่ได้ลงคลิปเท่านั้นเองครับผมไม่พี่เคยบอกแล้วว่าอยากให้พี่ลงอะไรครับผมพี่ก็ไม่รู้จะลงอะไรจะรีวิวอะไรถ้ารีวิวแบบพวกตัวแดงๆอย่างเงี้ยทุกคนก็เคยหาได้แล้วมันก็ก็ง่ายใช่ไหมบางคนก็เออจะไม่อยากดูนะผมในส่วนนั้นพี่ก็ไม่รู้จะรีวิวตัวอะไรฮะแล้วปัจจุบันมีตัวเขียวเพิ่มมาแค่ตัวเดียวเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวแล้วกันครับผมตอนนี้ วันนี้ครับผมบอสที่เราติดคิวรีวิวไว้นะผมนั่นก็คือ Boss Mortem Rex นั่นเองนะผมว้าว ดีเลยครับผม โอ้โหเป็นไงอะเมื่อก่อนรอบที่แล้วเราไปล่ามันมาไงแล้วก็ไม่ได้รีวิวครับผมและมันมีบอสนกมาด้วยมีใครได้ตีไหมครับผมคือพี่ตีแล้วแต่ตัวไม่พอคือตัวที่ใช้ตีมันอ่ะมันน่าจะให้ใช้ทุกตัวใช่ไหมแต่มันให้จำกัดครับผมแล้วก็ตีปุ๊บแล้วไม่มีตัวพวกฮิวเลือดอย่างเงี้ยจบครับผมตัวไม่พอนั่นเองครับผมก็ได้ Mortem Rex ก็รีวิวมันไปนะ ตอนนี้ครับผมต้องบอกเลยว่าค่าพลังพี่มีการแบบเพิ่มอัพนิดหน่อยนะผมแต่ไม่ต่างกันมากเลือดเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะผม damage อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด เกราะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมอัตรา critical อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crit damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมทุกคน ว้าว ว้าวว่าผมค่าพลังในเลเวลยี่สิบหกถือว่าเยอะเลยนะอันนี้คือฟักมามันก็เลเวลยี่สิบหกเลยครับผมสำหรับพวกบอส โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของท่า ability ของมันนะผม ท่าแรกเนี่ยจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะผมถ้าเลือดเรามากกว่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด นะผมก็จะเป็นการล้าง สถานะกระดูกแตกใช่ไหมอันเนี้ย อ่าล้างที่แบบมันอ่อนแอลงนะผมกระดูกนั่นเองครับผมแล้วก็เจาะเกราะ damage อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย นะผมตีทะลุเกราะเลยนะฮะ damage หนึ่งเท่านะผมแต่เมื่อไหร่ที่เราเนี่ยเลือดต่ำกว่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด นะผมก็จะเป็นการล้างสถานะทุกอย่างนะผมที่ติดอยู่ในตัวเรานะผมเจาะเกราะตีเกราะแตกนะผมแล้วก็ตีตามเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ว้าวว้าวว่าผมโอ้โหอันนี้เป็นท่าแบบท่าแรกเองนะปกติอันนี้มันจะต้องเป็นท่าไม่ตายหรือท่าใหญ่ของตัวอื่นใช่ไหมแต่นี่คือแบบกัดธรรมดาผมกัดท่าแรกก็คือตีตีตามเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากครับผมและมาดูท่าที่สองนะครับผมท่าที่สองเนี่ยก็จะเป็นการล้างกระดูกเหมือนเดิมนะผมแล้วก็เจาะเกราะ อะไรวะเนี่ยรีมูฟไอ้ที่ที่มันมันดึงเราไปตีอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะท่าอะไรวะนึกไม่ออกครับผม <laughs> ที่แบบเวลาเราไปตีบอสแล้วเราดึงให้มันมาตีเราอะลบนะครับผมแล้วก็ damage สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมตี หนึ่งจุดห้า เท่านั่นเองครับผมแล้วก็เป็นการล้าง ก็คือสถานะที่แบบ resistance นะผมป้องกันทั้งหมดพวกแบบ ลด damage นะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การ stun หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกเนี้ยมันล้างทิ้งหมดเลยล้างทั้งคู่นะไม่ได้ล้างคนเดียวว่าผมล้างทั้งคู่เลยแล้วก็ห้ามหนีไปไหนสอง turn ด้วยกันครับผมโอ้โหเป็นจะเรียกว่าดาบสองคมก็ได้นะเพราะว่านะผมถ้าเกิดว่าเราลดของเขาเราก็ถูกลดด้วยนะผมอะไรที่แบบกันเนี่ยอย่าง Mortem Rex กัน stun เนี่ยก็จะไม่กันเลยอะไรอย่างนี้ครับผมมาดูท่าที่สามกันครับผมท่าที่สามก็ยังล้างกระดูกเหมือนเคยเนี่ยคือทำไมไม่คิดจะล้างแบบพวกลด damage อะไรบ้างวะเออล้างแต่กระดูกมัน <laughs> มันจะไปมีอะไรแค่ล้างกระดูกแล้วก็นี่ครับผมเจาะเกาะนะฮะแล้วก็รีมูฟเหมือนเดิมครับผมที่มันดึงเราไปตี damage สี่พันสองร้อย ตีแบบเจาะเกาะเลยนะครับผมก็ damage สองเท่านั่นเองครับผมเป็นท่าเจาะเกาะปกติเนาะ ท่าสุดท้ายครับผมก็จะเริ่มตีก่อนเพื่อนเลยนะผมเปิดมาคือตีได้เลยแล้วก็ damage หนึ่งเท่าครับผม สองพันหนึ่งร้อย นั่นเองครับผมและเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงสาม turn ด้วยกัน ว้าว ว้าวครับผมถือว่าก็ดีครับผมเปิดด้วยท่านี้แล้วก็อย่างน้อยอ่ะมันได้เปิดก่อนไงแต่ถ้าทาง speed เขาเร็วกว่าแล้วเขามีท่าแบบเริ่มก่อนเหมือนกันเนี่ยเราก็จะได้ต่อหลังนะครับผม มาดู resistance ครับผม stun เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมการ stun การเปลี่ยนตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็การตีติดพิษนะผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ฮัลโหล การกระดูกแตก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแล้วจะล้างทำเพื่ออะไร <laughs> ตัวเองก็ไม่ติดอยู่แล้วเมื่อวานแล้วไปโอ้โหจะไปล้างทำเพื่ออะไรใช่ไหมมันควรล้างเออ reduce damage นะผมพวก damage อะไรงี้ใช่ไหมอันนี้พี่ไม่ค่อยโอเคครับผมแล้วก็การลด speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมทุกคนโอเคครับผมค่าพลังก็ประมาณนี้นะผมด้วยท่าด้วยอะไรเดี๋ยววันนี้เราจับไป พี วี พี ไหมก็นั่นแหละ คือไม่ค่อยได้ลงเพราะไม่รู้จะรีวิวอะไรอะผมไม่รู้จะทำอะไรกับมันนะ ก็ปกติพี่ก็มาฟาร์มเก็บของทำนู่นทำนี่แหละแล้วก็รอเลเวลถึงเดี๋ยวก็จะไปตีบอสแล้วครับผม อยากตีบอสเหมือนกันนะต้องเลเวลสิบแปดโอ้โหนานเกิน เอาละครับผมบอสไม่เอ้ย พี วี พี ไม่ได้ตีมานานแล้วฮะเอาซะหน่อยครับผมมา ไม่ได้ตีนานจัดแล้วอะเอาละครับผมมาแล้วฮะ เปิดครับผมขอให้ได้ Mortem Rex แต่เริ่มจะได้ไม่ตีหลายรอบ โอ้โหมาว่ะทุกคนนั่นก็เปิดไปเลยสิ เอาละครับผม Mortem Rex ลงสนามเจอกับ T-Rex ครับผมเลเวลสิบแปดโอ้โห จะเป็นการเอาเปรียบเขาหรือเปล่า T-Rex ไม่กันเลยเลยกันกระดูกแตกในตัวก็เพิ่งบ่นเรื่องกระดูกแตกไปเอง เปิดด้วยท่าเงี่ยมนี่ไงกัดก่อนได้เปรียบครับผมอัตราคีเขา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ไม่คีครับผม เอาแล้วไอ้เล็กมันเพิ่ม damage แล้วกัดเข้ามาโอ้ยเจ็บไปสิ ตอนนี้ครับผมทุกคนจะเห็นว่าเลือดยังอยู่ที่สองแปดสองหกครับผมท่าแรกเนี่ยจะยังไม่ใช้ครับผมมันเอ้ยมันไม่ใช่มันจะยังไม่แบบใช้อันล่างอ่ะ นี่เราก็ใช้อันบนก่อนตีปกติครับผม แต่เมื่อไหร่ที่เลือดน้อยกว่าสองห้าหกแปดใช่ไหม มันก็จะแบบกัดตามเลือดเลยครับผมแต่ไอ้พวกเนี้ยใช้ก็มันไม่ได้ผลหรอกเพราะเลือดน้อย คุณแล้ว speed เขาเร็วกว่าเนี่ย โอ้ ตูจะต้องตีอะไรขนาดนั้นใช่ไหมตีท่าแรกเบาๆก็พอ คุยแล้ว โอ้ย ทะลุมาเลย ย่ำไปดีโอเคโอ้โห โอ้โห เนี่ยเรามาใช้บอสกับเขาเนี่ยมันเป็นการเอาเปรียบได้เอาจริงๆแต่ขอโทษขอโทษจริงๆอ่ะ โอ้โหตัวเดียวเก็บเก็บสามคลีไปแล้วครับผมสองพันหกขอโทษด้วยเพื่อนขอโทษจริงๆ ขอโทษจริงๆอ่ะเพื่อน โอ้ไม่ได้มาตีนานแล้วนี่ตัวบอสมาตบเขาโอ้ มันอืเป็นการเอาเปรียบวะเนี่ยจะไปตียังไงให้มันแบบสูสีอะเอาอีกรอบละกันครับผมอีกรอบละกันรอบนี้อาจจะเฮ้ยรอบหน้าอาจจะเจอแบบคนโหดๆครับผม ถ้าตัวโหดๆมากพี่ก็แพ้นะเอาจริงๆ <laughs> เอาละครับผมมาแล้วกว่าจะหาห้องเจอกว่าจะหาคนพร้อม พี วี พี เจอขอโทษเถอะโคตรนาน รอบนี้อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าตูไม่ได้ Mortem Rex โอ้ เฮ้ยต้องขอบคุณ โอ้โหตีตีกลับด้วยตัวนี้ เอาละครับผมเปิดไปเลยฟึบ ฟึบ ว้าครีไปครับผมโอ้โหโคตรแรงเลยเล็กซี่ แล้วตูจะทำยังไงวะเนี่ย ต้องตีอีกรอบใช่ไหมเนี่ยโอ้ย เอาละครับผมเขาอาจจะใช้ท่าหายตัวก็ได้ ไม่หายครับผมแบบนี้เรียบร้อยครับผม เฮ้ยเพื่อน คือเราไม่ได้เป็นเพราะว่าล่ะแรง พี วี พี เรายังต่ำอยู่ครับผม คือเกม Jurassic World Alive อ่ะมันไม่ได้แบบเรามีตัวเท่าไหนมันก็จะให้ตัวเก่งเท่านั้นเหมือน Jurassic World the Game นะ มันตามแรงครับผมอ่ะ แง่มธรรมดาแต่ครีโอ้โห ไอ้เล็ก โอ้โหปลาเล็กนี่วันพันสามตัวครบครับผม เกิน นี่ตูต้องตีอีกรอบใช่ไหมเนี่ย ไม่เจอ Mortem Rex ไง เอาเปิดกระป๋องได้หน่อย <laughs> เปิดกระป๋องแล้วหน่อย โอ้โห คือแบบถ้าเรายิ่งแรงสูงครับผมเราก็จะเจอคนโหดอะไรแบบนั้นแหละแล้วถ้าคนโหดมากพี่ก็แพ้เอาจริงๆเมื่อก่อนพี่เล่นพี่ก็แพ้ตอนไม่มีตัวดีอ่ะ มันไม่ได้ใช้ฝีมือเท่าไหร่อันเนี้ยมันใช้ตัวครับผมไม่ได้ใช้ความคิดเหมือน Jurassic World the Game เลยเว้ย โอ้ยรอบนี้เร็วอ่ะ รอบนี้เร็วอ่ะคงไม่ต้องตัดครับผมช่วงนี้โอเค โอ้ยนึกว่า Mortem Rex ไม่มา เอาละครับผมอีกรอบเดียวเท่านั้นพอแล้วฮะสามรอบแล้วเหมือนจะยาวไป เหมือนจะยาวเกินไปครับผมเปิดมาด้วย Mortem Rex ครับผมเจอกับไอ้ป่อง ชิปและตู อุ้ย เอ้ยโอ้โห ไม่ชิปว่ะไอ้เล็กมันมีหน้าตีหมู่อยู่นี่ว่ะเอาเปิดก่อนได้เปรียบ หมดหลอดหมดหลอดไปดิเพื่อน โอ้โห เอาละผมตอนนี้เรา boost damage ขึ้นมาครับผมและ boost damage เยอะด้วยนะเป็น สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้โห เสือมาว่ะทุกคน หมดหลอดได้นะเสือนะ เอาละครับผมก็ใช้ท่าหลบนะอันนี้หลบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ เออหลบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม โอ้โหดีแล้วที่เราไม่ใช้ท่าใหญ่ครับผมอุ้ยแล้วลบ เคาน์เตอร์ตัวอีกโอ้โห ตุลเกียรติไอเสือตัวนี้จริงแต่เราก็มีไง เออแล้วเดี๋ยว คิดนานไม่ได้ด้วยนะ กัน stun กันนู่นกันนี่กันไปหมดกันไปหมดเอาท่าใหญ่ไปเลย อุ้ยแล้ว reduce damage ตัวอีก นี่ไงถึงว่าครับผมมันควรจะลบกระดูกโอ้ยเอาลบกระดูกมาลบ damage ไปได้ไงวะ ตบตูอีกแล้ว เอาละเปิดก่อนเปิดก่อนครับผมเปิดก่อนไปนอนก่อนเออไอเสือไปนอน <laughs> เอาแล้วครับผมทุกคนเขาจะส่งตัวอะไรมา ไอตัวนี้ นี่ทุกคนตอนนี้ถ้าเราเปิดแล้วครับผมเห็นไหมตีตามเลือดแล้วนะครับผมอ่าเพราะว่าเลือดเราน้อยแล้วใช่ไหมจัดเลยจริงๆใช้หน้าสามก็ได้นะ เออไม่ตายหูนึกว่าตาย เงี่ยมไปแล้วครับผมโอ้โหโดนไปสองพันหกถ้าเลือดเยอะๆนี่ตายเลยนะ ขอโทษจริงๆทุกคนเดี๋ยว Mortem Rex มันตายนะ ขอโทษจริงๆ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอมตายเว้ยโอเค โอเคจบโอเคก็จบไปครับผมทุกคนวู้ฮู้ <laughs> เดี๋ยว Mortem Rex มาตายเฮ้ยโหจะเอามาแทงแบบ Jurassic World the Game ไม่ได้อะ ไม่ได้เลยครับผม โอเคครับผมทุกคนโอ้โหวันนี้จบไป พี วี พี สามรอบครับผมนี่ก็คือพลังของ Boss Mortem Rex นะผมทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะไปรีวิวตัวอื่นให้ดูแต่ คือตัวมันไม่ค่อยมีอ่ะมันเก็บยากมากครับผมเกมเนี้ยแต่ว่าถ้าให้รีวิวตัวสีแดงพี่ก็มีนะเดี๋ยวนี้พี่มีตัวสีแดงเยอะแล้วอะผมทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ได้สู้ทำต่อไปด้วยอะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เจอกันใหม่ครับผม